โอ้ยลุงเห็นมันแปลงร่างเป็นเสือ แต่ลุงไม่รู้ว่ามันใช่เสือสมิงหรือเปล่า แต่ลุงอะเห็นมันอะกินร่างผู้หญิง
สวัสดีครับ ผมฟลุ๊ค jungle two นะครับครับทุกคน วันนี้ผมก็จะเดินทางไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะครับ ก็คือวันนั้นน่ะ ผมก็เดินทางไปหาท่านอาจารย์เนี่ย ก็ได้ไปเจอกับโจรนะก็โจรพวกนี้มันจะไม่เหมือนโจรทั่วไปนะทุกคน ก็มันเนี่ยเหมือนจะมีวิชา เสือสมิงนะ ก็ท่านอาจารย์ผมเนี่ยบอกมานะ ก็ตอนแรกผมไม่รู้นะครับ ว่าท่านเนี่ยนั่งรออะไรนะท่านอาจารย์เนี่ยท่านอาจารย์มูเซอร์ก็บอกว่า แกเนี่ยนั่งท่านเนี่ยนั่งรอโจรนะที่มีวิชาเสือสมิงนะวันนั้นเนี่ยท่านอาจารย์ผมเนี่ยก็ได้สู้กับมันนะทุกคน แต่ว่ามันเนี่ยเหมือนจะโหดนะทุกคนแบบดุนะท่านอาจารย์ก็เอามันไม่ลงนะทุกคนนั้นแค่เป็นลูกแค่ลูกน้องมันนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าลูกพี่มันเนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมยังไม่เจอเหมือนกันนะครับทุกคนครับทุกคนวันนี้ผมก็เดินทางมาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับก็ตอนนี้ก็เดินได้มาเดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะก็ใกล้จะถึงที่ผมไปเจอท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วนะครับก็ถ้าผมไปเจอแกก็ผมก็จะเดินไปหาที่ที่ท่านอยู่นะก็ที่พักของท่านเองนะครับทุกคนครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับก็ไปรอดูนะว่าผมเนี่ยระหว่างเดินทางเนี่ยผมอ่ะจะเจออะไรหรือเปล่านะครับทุกคนไปครับทุกคนเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับก็ช่วงนี้นะครับทุกคนเหมือนเหมือนโจรเนี่ยที่มีวิชาสมิงเนี่ยเหมือนพวกมันจะเริ่มออกกันออกอาละวาดแล้วนะทุกคนก็เริ่มแบบพวกเพื่อนผมก็เริ่มเจอกันแล้วนะอ๋อเนี่ยผมก็จะไปถามท่านอาจารย์มูเซอร์นะว่าที่เราเจอวันนั้นเนี่ยมันคืออะไรนะสรุปว่ามันเป็นคนหรือว่ามันเป็นเสือเดี๋ยวผมจะไปถามท่านอาจารย์นะ ไม่แน่ใจว่า เสียง เหยียบใบไม้เนี่ย อาจจะเป็นเสียงสัตว์ก็ได้นะครับ เพราะมันเป็น หน้าแล้งนะทุกคน เวลาสัตว์ป่า เดินเนี่ยหรือว่าคนเดินเนี่ยเราก็จะได้ยินชัดนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่คนนะ มันก็ ไม่ได้ดังมากนะครับทุกคน ที่ผมเนี่ย เจอท่านอาจารย์มูเซอร์ เนี่ยดักรอ พวกโจรนะครับก็จะเป็นจุดข้างหน้านี่เลยนะครับ ก็ ใกล้จะถึงแล้วนะ เฮ้ย เสียงเหมือนคน ร้องเลยนะทุกคน แต่แบบไม่มีแรงนะ เสียงเหมือนคนร้องแต่ว่าหมดแรงนะทุกคน เฮ้ย <coughs> เฮ้ยใครวะ ผมเจอเจ้าของเสียงแล้วนะทุกคน
เออ
เฮ้ย
อาเจ็บบาดแผล
ลุง
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเป็นใคร
ผมเป็น ชาวบ้านครับ
แล้วเอ็งมาทำอะไรแถวนี้ โอ้ย โอ้ย
ผมมาหาท่านอาจารย์ครับ แล้วลุงเป็นไรเนี่ย
เมื่อคืนลุงหนีโจรป่ามา
โอ้ยโจรป้าเหรอลุง
ใช่ ไม่รู้ว่าใช่โจรหรือเปล่า
มันมีกันกี่คนนะครับ อุ้ย
โอ้
ลุงระวัง ไหวปะเนี่ย
ลุงไหวอยู่
นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งคุยกัน ผมไม่เคยเจอลุงเลยเนี่ย ลุงเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ลุงเป็นคนในป่าเนี่ยแหละ
เอ้า ป่าแถวไหน ลุง
โอ้ยนม
โอ้ยลุงอาจจะเจ็บนะทุกคน ก็อาจจะยังไม่มีสตินะ ก็ ลุงช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าลุงอะไปเจออะไรมา
คืนนั้นน่ะลุงไปเดินตามป่านั่นแหละ ลุงไปเจอกับคนกลุ่มหนึ่งไม่รู้ว่าใช่โจรหรือเปล่า พอที่นั้น มันก็เข้ามาจับลุง ล็อกตัวลุง มันก็ถามลุงว่า ลุงเป็น มันถามลุงว่า ลุงเป็นใคร ถามว่าลุงมาจากไหนโอ้ย ลุงก็บอกว่า ลุงเป็นคนในป่าเนี่ยแหละ
อืม
แต่ทีนี้
ไหวใช่ไหมลุง
เหมือนพวกนั้นจะไม่เชื่อลุง เลยจับตัวลุงไป ลุง โอ้ยลุงเห็นมันแปลงร่างเป็นเสือ แต่ลุงไม่รู้ว่ามันใช่เสือสมิงหรือเปล่า แต่ลุงอะ เห็นมันอะกินร่างผู้หญิง
โอ้ย
กินแบบ ไม่เหลือชิ้นไม่เหลือซากอะไรทั้งนั้น แต่ทีนี้ ลุงก็ตกใจ ลุงก็รีบ หนีออกมาตอนที่พวกมันเผลอ ลุงก็วิ่งวิ่งหนีออกมาจนได้บาดเจ็บ ทีนี้ลุงก็ได้มาหนีอยู่ที่หินก้อนใหญ่ก้อนนี้ เลยพ้นจากโจรป่า โอ้
อ๋อ แล้วลุงเห็นมันมีกันกี่คนครับ
อุ้มเยอะมากนะสิบคนได้
เป็นสิบเลยเหรอลุง
ใช่หนม
ลุงรอดมาได้นี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ ก็ ลุงเป็น คนหมู่บ้านอะไรเนี่ย
ลุงเป็นคนหมู่บ้านแถวในป่าข้างในป่าลึกเนี่ยแหละ หมู่บ้านลุงอ่ะ มันไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ
โอ้อยู่บนอยู่ในป่าลึกเลย
ใช่แล้วน้อง
แล้วจำทางกลับได้ไหมเนี่ย
ลุงจำได้แต่ลุงเดินไม่ไหวแล้ว ลุงเจ็บมาก
เอาไงเอางี้ลุง เดี๋ยวผมเนี่ย จะพาลุงเนี่ย ไป ที่พักของท่านอาจารย์มูเซอร์ผมก่อนโอเคไหม
ขอบใจมากๆนะพ่อหนุ่ม
ไม่ ก็ เนี่ยเขาก็เป็นท่านอาจารย์ผมเองแหละเดี๋ยวผมจะพาลุงไป ก็ผมเห็นเนี่ยลุงเนี่ยน่าจะเดินไม่ไหวนะ
ลุงบาดเจ็บมากเลย
ก็ท่านอาจารย์ผมเนี่ย ท่านก็จะดูแล แถวๆนี้นะครับก็จะดูแลคน ด้วยแล้วก็ดูแลลูก มีลูกศิษย์หลายคนเลยนะลุง เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาลุงไปฝากไว้ที่นั่นก่อนนะ ก็ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์เนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะ ก็จะไปฝากไว้ก่อนนะ
ขอบใจมากๆนะพ่อหนุ่ม
ก็ อะไรนะลุง
ขอบใจมากๆ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ก็ ผมว่าเนี่ยรอให้ลุงหายดีก่อนดีกว่า ก็ขอให้ท่านอาจารย์มูเซอร์ผมเนี่ย พาไปส่ง เดี๋ยวผมก็จะไปส่งด้วย ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ลุงเดี๋ยวลุงเนี่ยต้องไปเล่าให้ท่านอาจารย์ฟังด้วยนะ ว่าลุงไปเจออะไรมานะ
ได้เลยพ่อหนุ่ม
ก็ท่านอาจารย์ผมก็จะได้ ดูนะว่าพวกมันเนี่ยมีกันกี่คนนะแล้วก็ เนี่ยตอนนี้พวกมันก็ ที่ลุงบอกว่าอะไรนะมันอะไรนะ กัดสาวเหรอลุงกัดผู้หญิงเหรอ
กัดนางหญิงสาว
อ๋อหญิงสาวนะ
อายุวัยรุ่นยี่สิบกว่า
โอ้ เป็นคนในหมู่บ้านลุงใช่ไหม
ใช่แล้วพ่อหนุ่ม
อ๋อผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันยังมีหมู่บ้านบนเขาลึกอีกนะทุกคน แต่ว่าแถบนี้มันก็ อันนี้นะทุกคน แถบบ้านผมก็จะมีแต่ป่าเขานะ ก็ไม่แปลกที่จะมี หมู่บ้านบนเขาพวกนี้นะ ก็อาจจะมีหลายหมู่บ้านเนี่ยแต่ผมยังไม่รู้นะ ผมเนี่ยก็อาจจะ ขึ้นไปถ่ายทุกคนดูนะ ก็แต่เนี่ย แต่ก็ต้องรอดูนะครับทุกคนเพราะว่า มันเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลานะก็มันไกลนะทุกคน ใช้เวลาต้องแบบ การเดินทางก็ไกลสักพักเลยนะมันใหญ่ๆเลยนะครับก็ ผมดูจากทรงเนี่ย ลุงมาหาของป่าเหรอ
ใช่เลยพ่อหนุ่มลุงมาหาสมุนไพร
สมุนไพร ลุงมี ว่านแนะนำผมไหม สมุนไพรเนี่ยที่ลุงบอกเนี่ย
พอมีอยู่ ปลาไหลเผือก
อะไรนะลุง
ไหลเผือก
ปลาไหลเผือก
ใช่แล้วหนุ่ม
เหมือนเคยได้ยินนะ
สรรพคุณมันมีต้องหลายอย่าง มันดีมาก แต่ถ้าอยากได้อะลุงพาไปเอาได้
ลุงมีเหรอครับ
ลุงก็พอมีอยู่
อ๋อลุงรู้ที่อยู่ใช่ไหม
รู้
ก็สรรพคุณเนี่ย เยอะเลยใช่ไหมครับลุง
ใช่แล้วพ่อหนุ่ม
ปลาไหลเผือกเหรอครับ
ใช่แล้ว
อืม
แต่ว่าก่อนจะไปเอาอ่ะ เราต้องเดินทางไกลมากเพราะว่ามันอยู่ในป่าลึก
ก็ไม่เป็นไรลุงผมเนี่ยชิล ผมก็เดินป่าเกือบทุกวันเลยนะก็ว่างๆผมก็เดินป่าอยู่แล้วนะผมก็ ไม่ได้กลัวเรื่องระยะทางอยู่แล้วนะ แต่ว่าช่วงนี้มันร้อนเนี่ย แต่ผมก็ ก็มี พี พี เอฟ ซี เขาก็บอกผมมาอยู่อะ แต่ลุงคงจะไม่รู้หรอกว่าให้ผมเนี่ยหาว่านเนี่ยผมก็เลยอยากจะถามลุงอะว่าลุงอะ มีว่านแนะนำผมไหมก็ผมก็อยากจะ หา เอามา ให้ เอฟ ซี ชิมดูนะ โอเคลุง ลุงอาจจะไม่รู้จัก เอฟ ซี หรอก แต่ผมเนี่ยจะไปส่งลุงก่อนนะครับลุงเดินไหวไหมครับ
ไหวอยู่พนม
เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปส่งลุง ที่ที่พักท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน ก็มันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากตรงที่ลุงพักเลยนะครับ ตอนตอนนี้ลุงก็อยู่กับผมเลยนะครับนี่นะทุกคน โอ้ผมนี่
โอ้
ทำไมผมลุงเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ลุงเก็บไว้ตั้งนานแล้ว
ลุงเก็บไว้นานแล้ว นี่ก็ใกล้จะถึงที่พักท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วนะครับทุกคน
ใช่แล้วพนม
ก็ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ย จะอยู่ที่ที่พักหรือเปล่านะครับทุกคน ลุงระวังด้วยนะ ก็ ยังดีนะที่ลุงเนี่ยไม่โดนพวกไอ้โจรสมิงพวกนั้นเนี่ย จัดการไปนะทุกคน ก็ถ้าลุงโดนเนี่ย ผมก็อาจจะไม่รู้ข่าวอะไรเลยนะทุกคน ก็ถือว่า โชคดีมากเลยนะที่ลุงเนี่ย ยังไม่ โดนพวกมันเก็บนะครับทุกคน ก็ลุงก็โชคดีเหมือนกันนะครับที่มาเจอผมเนี่ย ผมก็จะพาแกเนี่ยไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะ นะทุกคน ก็ดูเหมือนว่า
ถึงแล้วเหรอพ่อหนุ่ม
ถึงแล้วครับลุงเดี๋ยวลุงนั่งลงก่อนนะ ลุงอาจจะเจ็บแผลนะ
ให้ลุงนั่งตรงไหนเหรอ
เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก่อนนะแล้วผมเนี่ยจะไปดูก่อนว่า ท่านอาจารย์เนี่ยอยู่หรือเปล่า แต่ว่าท่านอาจารย์ไม่อยู่ก็ลุงก็นั่งรอได้นะเพราะท่านอาจารย์ก็ เขาก็อยู่แถวนี้แหละ แต่เขาก็กลับมาที่พักนะครับ ก็ผมจะเข้าไปดูนะว่าท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยอยู่ที่พักหรือเปล่านะทุกคน อาจารย์ครับ อาจารย์มูเซอร์ครับ เหมือนจะไม่มีใครอยู่นะทุกคน เงียบเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเขตปลอดภัยนะพร้อมก็ เป็นที่พักของท่านอาจารย์ผมเองนะ ลุงเขาเนี่ยเหมือนจะ หมดแรงแล้วนะครับทุกคน ก็เดินได้แค่ เดินได้แค่แป๊บเดียวนะทุกคน โอเคลุง ผมเนี่ยจะพาลุงไป ที่พักของท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน ลุงเดินไปก่อนเลยครับลุงเดินไหวใช่ไหม
ไหวอยู่พ่อหนุ่ม
โอ้ ลุงเขานี่ ผมรู้สึกว่า แขนขาเขานี่ใหญ่นะทุกคน ก็ เป็นคนบนภูเขานะก็จะร่างใหญ่หน่อยนะ ก็พวกเขาเนี่ยกิน ก็ น่าจะกินแต่ของดีๆนะทุกคนพวก ผักนะแล้วก็ของป่าหลายๆอย่างนะ อ๋ออาจจะที่ยังที่ผมไม่รู้นะมีหลายอย่างเลยนะทุกคน ก็ตรงเนี้ยลุง ตรงนี้ก็จะปลอดภัย สำหรับลุงนะ
ตรงเนี้ยเหรอพ่อหนุ่ม
ใช่แล้วครับ
ใช่ลงหินก้อนนู้นไหม
ใช่แล้วครับผม ก็เดี๋ยวลุงเนี่ย รอท่านอาจารย์ผมอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
ได้เลยพ่อหนุ่ม
ลุงนั่งลงข้างล่างนะอ่า เดี๋ยวท่านอาจารย์ผมก็มานะ โอเคลุง ผมก็มาส่งลุงได้แค่นี้นะ
ขอบใจมากๆนะพ่อหนุ่ม
ลุงก็รักษาตัวไปก่อนนะครับ
ได้เลยพ่อหนุ่มเดี๋ยวถ้าลุงหายดีเมื่อไหร่ เดี๋ยวลุงจะพาพ่อหนุ่มอะดาวว่าน
โอเคครับลุง
อะไรเผือก
ว่านปลาไหลเผือกใช่ไหมครับลุง
ใช่แล้วพ่อหนุ่ม
โอเคครับลุงเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันนะลุงเดี๋ยวผมจะเข้ามาหาลุงนะครับ
โชคดีนะพ่อหนุ่ม
โอเคครับลุง ผมเดินทางกลับก่อนนะครับ
เดินทางปลอดภัยครับพ่อหนุ่ม
เดี๋ยวท่านอาจารย์เนี่ยก็กลับมาลุงลุงก็รอไปก่อนนะ ก็ไม่ต้องห่วงนะลุงเพราะตรงนี้ปลอดภัยแล้วเป็นที่ของท่านอาจารย์ผมเอง ก็โอเคนะครับทุกคน ผมเนี่ยก็ได้ไปส่งลุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะฝากลุงไว้ที่พักของท่านอาจารย์มูเซอร์ก่อนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นอันตรายลุงได้นะถ้าลุงไปอยู่ตรง โคนหินคนเดียวนะครับทุกคน ก็โอเคครับทุกคน แต่คลิปนี้ผมก็จะขอ ปิดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะไปหาลุงนะตอนลุงดีขึ้นเนี่ยผมก็จะเข้ามาเยี่ยมลุงนะ ก็ลุงก็บอกว่า ลุงเนี่ยก็มีสมุนไพร แนะนำมาให้ผมตัวหนึ่งนะ ก็ผมเนี่ยจะไปดูกับลุงก่อนนะครับก็จะไปตามหาดูก่อนนะ ว่าสมุนไพรที่ลุงบอกเนี่ย มันอยู่ไกลหรือเปล่านะครับทุกคนก็มันมีเยอะหรือเปล่านะ ก็ถ้ามันมี มันมีเยอะเนี่ยผมก็จะ ลองเอามาขายดูนะครับทุกคน ก็ผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย สุขภาพดีด้วยนะก็ผมก็จะไปหาดูนะครับทุกคน ก็จะหาลองมาขายดูนะ ก็ไม่ได้ขายจริงจังนะครับทุกคน ครับทุกคนเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ร้อนมากเลยนะผมก็รู้สึกว่าน่าจะมืดแล้วนะครับเดินมาได้ไกลแล้วนะ ครับทุกคนเดี๋ยวเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวกลับไปก่อนนะครับ